เหยียบขาท่าตะแคงนี่จะเป็นเส้นขาด้านในนะ เส้นขาด้านใน ส่วนมากที่ร้านก็จะเป็นถ้าเป็นช่วงขา ไม่ว่าจะเป็นท่านอนคว่ำนอนตะแคงนอนหงาย เราก็จะใช้การเหยียบคลายให้ก่อน เพราะว่า ตึงแล้วก็ทำรู้สึกว่ามันคลายได้ดี คลายได้เร็ว ด้วย แต่ท่าตะแคงนี่ส่วนมากเอาไว้เก็บแบบ คนที่ปวดมากๆ ปวดเรื้อรัง ตึงมากเลยนะเนี่ย เป็นหมอนวดด้วยกันนี่ปกติมือนี่ก็จะใช้ค่อนข้างที่จะไม่ถึงแล้วแหละ ก็จะเป็นการ เหยียบนี่แหละ เหยียบไม่ใช่เหยียบเต็มเท้าธรรมดานะ ต้องลงส้นแล้วก็เน้นจิกจิกจุกจุกกันไปเลย เวลาว่างๆก็คลายให้กัน ช่วงส่วนมากว่างก็จะเป็นว่างช่วงเช้า ถ้าช่วงบ่ายถึงค่ำก็ลูกค้าก็จะ พอได้บ้าง เช้านี้ก็ถือว่าซ่อมกันไป ดูแลกันไป ดูแลกันไว้ บางคนอาจจะบอกว่า โอ้ยหมอนวด ปวดเมื่อยกับเขาด้วยหรือ หมอนวดนี่แหละจะตัวปวดเมื่อยมากๆเลย ใช้ร่างกายหนัก บางคนก็โอ้8-9 ชั่วโมง 9-10 ชั่วโมงก็มีนะ ถ้าเป็น มาท่องเที่ยว ใช่ไหม แล้วอยู่ต่างประเทศก็ส่วนมากก็ เห็นพี่ๆเพื่อนๆเล่าให้ฟังก็ 8-9 ชั่วโมง เต็มเอียดจริงๆก็คือ 11 ชั่วโมงนี่คือสุดๆแล้ว เอาเวลาไหนพัก เอาเวลาไหนดูแลตัวเอง ถ้ามีบัดดี้เอาไว้เหยียบคลายให้กันก็จะดีมากๆเลย เพราะว่า ใช้ร่างกายหนักแล้วได้คลายออกเนี่ย มันจะดีกว่าสะสมไว้นานๆแล้วค่อยคลายทีนึง คลายออกเรื่อยๆนี่ดี ไม่ได้สะสม แต่นานๆมาเจอกันทีนี่คือแบบ มันจะปวดมากๆ ท่านอนตะแคงก็คนไหนที่รับได้ก็ลงได้เต็มที่ได้เลย คนไหนรับไม่ได้ก็สำหรับหมอนะสำหรับหมอด้วยกันอ่ะ ก็ลงได้เต็มที่ได้เลย แต่สำหรับลูกค้านี่ก็ส่วนน้อย ถ้าเรื้อรังจริงๆก็ เอาเท่าที่ลูกค้ารับได้นั่นเอง การยืดมือเหยียดนี่จะคลายได้ดีเหมือนกัน เห็นไหม ปวดมากเลยเหรอ เจ็บ เดี๋ยวคลายกันทุกวันอยู่แล้วเนี่ย รอบนี้ก็จะชัดหน่อย ขาด้านในก็ ปวดเมื่อยเรื้อรังแล้วก็เพิ่มรอบในการ นวดในการกดในการเหยียบในการใช้ศอก ค่อยๆคลายไป อันนี้จะอยู่ที่1รอบถึง2รอบ ปวดเมื่อยมากๆก็3ถึง5รอบ เอาไปเรื่อยๆ บางทีถ้านอนตะแคง1ทางเนี่ย 10 นาที 15 นาทีถึง 20 นาทีได้เลย คลายไป ด้านนอกแล้วก็ด้านใน น้ำหนักไปที่ส้นเท้ากดไปที่เส้นด้านใน เฉียงเข้า 45 องศาแบบนี้เลย น้ำหนักเราแทบจะไม่ได้ใช้เยอะเลย แค่วางแล้วก็แช่ไว้ ฟิลฟินมาก นี่1รอบ ตอนสาธิตนี่ก็จะอยู่ที่1รอบ 1รอบ 2รอบเท่านั้น ไล่มา น้ำหนักไม่ได้ลงนะ แค่คลายมา ก็